ทุกคนครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ ในวันนี้นะครับเรานะครับผมจะมาเล่นเกมเอ่อเกมอะไรนะ Blox Fruits ยี่สิบสี่ชั่วโมงใน Blox Fruits นั่นเองนะครับ แต่ผมมีเรื่องที่แบบโคตรจะเศร้ามาให้ทุกคนดูนะครับ พอดีว่าผมถ่ายไปแล้วนะครับ แต่ว่า คือไฟล์เนี่ยมันเสียนะครับผมมันกู้คืนไม่ได้นะครับผมพยายามจนสุดความสามารถแล้วก็กู้คืนไม่ได้ครับทุกคนคือบอกโคตรเสียใจนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยผมเวล สี่ร้อยแล้วนะครับ ทุกคนก็คือแบบ คือแบบ มันจะเสียอะไรมันเสียทั้งแถบเลยนะเว้ยทุกคน เออคือแบบ เซ็งเป็กเลยนะครับ ทุกคนอ๋อเป็นไม่เป็นไรนะครับทุกคน ก็ ก็ยังดีนะครับ ที่ เอ่อผมมาเช็คก่อนไม่งั้นคือ เสียทั้งหมดอะเออนะครับผมผมแก้แล้วเนาะไม่รู้มันเป็นเพราะอะไรเหมือนกัน นะครับ ทุกคน โอเค เดี๋ยวเราจะไป อ่าทำโยรุ วี ทู กันดีกว่านะครับ วันนี้ เพราะว่า เอ่อผมไม่ได้ทำเพราะว่าผมทำไม่เป็นเนาะ ก็ตอนนี้ผมได้ดู YouTube มาที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมคือ ก่อนอื่นเนี่ยต้องไปเกาะกลางนะครับทุกคนแต่ว่า ผมขอไปสุ่มผลก่อนนะครับ แล้วก็ไปดูแวะไปดูผลด้วย นะครับ ว่าผลอะไรขายตอนนี้ผมเล็งผลพระไว้อยู่ เพราะว่าผลพระเนี่ยมันมันฟาร์มดีมากนะครับผมเมื่อกี้เกือบตกน้ำแหละ โอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตไปเอ่อไปดูผลก่อนละกันนะคะทุกคนไป โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะครับผมซึ่งมาเกาะแรกดีกว่ามันก็มีผลเหมือนกันเนาะที่ดูผลนะครับ โอเค มาดูซิว่าผลอะไรขายนะครับ อีกหนึ่งชั่วโมงสี่สิบเอ็ดนะครับ จะหลีเนาะ ก็มีผลย่างนะครับผมอืม แล้วก็ไม่มีเลยนะครับผมก็ เกลือไม่เกลือครับ เกลือมากนะครับผม โอเคนะครับ ทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อๆไปตอนนี้คือผมแบบโคตรเซ็งอ่ะอืมแต่ไม่เป็นไรนะครับผม เออที่อย่างที่บอกไปก็ยังดีที่ผมมาเช็คก่อนเนาะ ไม่งั้นไฟล์เสียหมดแน่นอนนะครับทุกคน โอเคนะครับทุกคน ผมได้ไปดูสูตรมาด้วยนะ สูตรในการสุ่มผลได้ผลพระเนี่ย คือแบบ ได้จริงเหรอเดี๋ยวผมลองไปดูแล้วกันนะครับ โอเคมา ก่อนอื่นเนี่ยเอ่อที่ผมไปดูมาก็คือ ต้อง อ่าตีตัวนี้ครับผมแล้วก็เดินบนห้ารอบนะครับทุกคนมา อ่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอเค มาดูซิว่าเราจะได้ไหมนะครับ ใช้ประมาณ แปดหมื่นห้าพัน เลย โคตรแพง อ่า เดี๋ยวผมว่าคลิปหน้าผมเติมซื้อนี้ดีกว่าครับ ซื้อ เอ่อ คูณสอง ไหนวะ นี่คูณสองเงินนะครับ ซื้อดีกว่านะครับ ขนมืด อ่ะ ขนมืดเหรอ เอ่อ มันไม่ดีนะ เพราะว่า หรือดีวะ มันถ้าแลกกับผลไฟก็จะบินไม่ได้นะ อืม งั้นผมขออนุญาตทิ้งไว้ก่อนแล้วกัน ผมไม่รู้ว่ามันดีกว่าหรือเปล่า โอเคนะครับผม คือที่ผมไปดูมาก็คือการไปรับ quest ที่เกาะกลางนะครับ ก็ น่าจะอยู่บ้านเนี่ยที่บ้านเป็นหัวเนี้ยนะครับ ประมาณที่ผมไปดูมานะครับทุกคน ผมก็ไม่เคยทำโยรุเหมือนกันเนาะ โอเค แดดไปนะครับ แดดน่าจะเร็วกว่าบินนะครับ อ่า อันไหนวะ อ่า ไอ้ ประมาณตรงนี้นะครับ นี่นี่นี่ตรงนี้ โอเค นี่ไง เออ ก็มาคุยกับไอ้ตัวนี้นะครับทุกคน อ๋อ โอเคนะครับ ผมน่าจะเคยรับไปแล้ว เพราะว่าผมก็กดอะไรมั่วๆก็ไม่รู้นะครับ ผมก็ ผมน่าจะเคยไปแล้วนะครับ โอเค ต่อไปนะครับ ผมต้องไปเกาะ เอ่อ เกาะหิมะนะครับ ซึ่งเกาะหิมะอยู่ทางนู้นมั้งนะครับ เออ ว่าแต่ผมไปคุยตอนไหนวะ มันบอกโอเคอะไรเงี้ย หรือว่ามันทำไม่ได้วะ ง่ายๆคือผมคุยตอนไหนนี่แหละ คือประเด็นนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปเกาะหิมะก่อน เพราะว่ามันไกลมากนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้เรามาถึงนี่แล้วนะครับ อ่า น่าจะต้องไปคุยกับบ้านหมาใช่ไหม ตรงนี้นะครับ อ่า เขาบอกให้กดอันที่สองนะครับ กดอันที่สอง กดอันที่หนึ่ง แล้วก็กดอันนี้ กดชัวร์ โอเค น่าจะเรียบร้อยแล้ว ขอดูใหม่แล้วกันเผื่อผิดนะครับ โอเค ถูกละนะครับ แล้วก็ เอ่อ ตอนนี้ผมตามเขาอยู่เนาะ เขาจะให้มาตรง อ่า ตรง อ่า ตรงนี้ แล้วก็ยิงไปนะครับ นี่ โอเค แล้วก็จะ รับไป แอล แอล โอเค ตอนนี้เรา ปิดต่อหน้าเลยนะเนี่ย โอเค ต่อไปให้เราไปเกาะเอ่อท้องฟ้านะครับ ซึ่งอยู่ตรงนี้ เออ โอเค เดี๋ยวผมขอไปก่อนเนาะ ทุกคนคือบอกเลยว่า ผมอยากให้ผลเสงมันเดินทางลำบาก โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมไปซื้อเรือนะครับ แล้วผมขอคูณสองมันนี่ก่อนนะครับ เออ มันจะเสียตังค์ทุกคลิปไม่ได้ นะครับ โอเคนะครับ เขาบอกให้มาตรงที่เซสปาวนะครับ โอเคเนี่ย แล้วก็รับครับ โอเค รับแล้วนะครับ ต่อไปก็ต้องไป เอ่อ เกาะไหนเอ่ย อ่า เดี๋ยวผมก็ดูเขาก่อนเนาะ เกาะอะไรอ่ะ เอาไฟฝั่งนี้ป่ะ ใช่ป่ะ เออ ใช่แหละ ทางไหนเนี่ย เออ ใช่ทางนี้เหรอ นี่ไง เขาบอกให้ไปเกาะ อ่า มารีนป่ะ ฝั่งนู้นอ่ะ น่าจะมารีนนะครับ ฝั่งนู้น โอเค ตอนนี้ผมดูวิดีโอไปอยู่นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมลืมไม่ใช่เลยหรอก ถ้าลืมแล้วนี่กว่าจะมาเปิดคลิปก็ลำบากใช่ไหม โอเค อ่า ทุกคนครับ ตอนนี้ผมมาถึงเกาะมารีแล้วนะครับทุกคน ผมคิดว่าผมน่าจะไปทักทาย อ่า คนที่อยู่เกาะนี้สักหน่อยนะครับ โดยการจบบอสนั่นเองนะครับ ก็รับเฟซไปด้วยนะครับ เอาตังเอาตัง โอเค ไป ลองดูซิว่าผมจะใส่เดี่ยวกับบอสได้เปล่า มันง่ายอยู่แล้วแหละนะครับ โอ้โห เจ็บเหมือนกันนะครับ ก็สกิปนี่ไปเลย โอเค อ่า เขาบอกให้มาหลังตรงนี้ใช่ไหม อ่า ทางไหนวะน่ะ นี่ไง คือเขา ให้ไปเขาวงกตใช่ไหมที่ผมดูมานะครับ แต่ผมอยาก เอ่อ ทำด้วยตัวเองนะครับ เพราะว่า มันต้องได้มาด้วยตัวเองใช่ไหม เออ เขาวงกตใช่ไหม เออ มัน skill อะไรได้ อ๋อ มีแค่นี้เหรอ โอเค มา ผมลองไปทางนี้ดีกว่านะครับ เผื่อจะเจอนั่นเอง มันโซได้นะ โอเค ปั๊บ อ่า ทางไหนครับเนี่ย มันใช้ skill Z กับโซได้แค่นี้เองเนาะ ไม่รู้ว่า skill อื่นใช้ได้ไหมนะครับ ชึบ อ่ะ ทางนี้ อ่ะ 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 ไป โอ้ย ทางตัน โอ้ย เออ เออ อุ้ย อุ้ย ตกใจ ลองไปทางนี้ดูนะครับ เฮ้ย เจอด้วย โคตรเก่ง โอเค ตอนนี้เราน่าจะได้ครบแล้วมั้งนะครับ เดี๋ยวผมดูใหม่อีกที โอเค ตอนนี้ต้องกลับก่อนนะครับ โซไป ชึบ ขอ ชื่อ นี่เป็นไงโคตรเจ๋ง ปะปะปะ อ่านี่ต้องฟันเนาะ โอเคแล้วเสร็จปุ๊บนะครับทุกคนให้เอ่อ ทำการไปเกาะไหนวะไปตรงไหนเรา ให้ไปเกาะกลางใช่ไหมเออ โอ้โห ยุ ยากเย็นจ้า โอเค อ่าน่าจะไปคุยกับคนเดิมนะครับผมก็ เอ่อได้ยุนะครับ เราไม่ค่อยไกลมากนะแต่ผมตัดก่อนนะครับไม่งั้นมันจะคลิปมันจะแบบดูน่าเบื่อไม่ก็มันจะเสียเวลา อืมเกือบไปแล้วเวลานะครับเมื่อกี้เผลอกดออกเนาะ โอเคนะครับ ผมจะไม่ดูเขารีวิว skill ก่อนแล้วกันเนาะเพื่อเพราะว่าจะ จะได้เป็นการที่แบบไม่ spoil ตัวเองเกินไปนะครับผม ก็เคยเห็นคนอื่นแล้วแต่ อยากเห็นได้ตัวเองมากกว่านะครับทุกคน ที่ซื้อนี่ไม่ใช่แล้วผมไปเข้าน้ำก่อน มาโอเคทุกคนตอนนี้เราถึงแล้วนะครับทุกคน โอเคนะครับระหว่างผมกดเอ้ยเดี๋ยวค่อยกดแล้วกันเพราะว่าผมยังไม่ได้ รีวิว skill ไว้เท่าไหร่แล้วผมจะอ้อมทำไมเนี่ยเออเดี๋ยวผมจะลอง ให้ดู skill ก่อนที่ วี หนึ่งเนาะเผื่อใครยังไม่รู้นะครับ skill หนึ่งนะครับจะเป็นการชาร์จนะครับแล้วก็ แบบนี้นะครับ แล้วเน็ตไม่ไม่ดีอีกอะ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ skill เร็วๆครับเร็วๆครับ อ่า skill Z นะครับ ก็จะเป็นฟันรัวๆแบบนี้ส่วน skill X เนี่ย คือมันต่างกับ skill หนึ่งมากเพราะมันแบบมีแค่สีเขียว คือแบบโคตรจะต่างนะครับทุกคน ดูดิอันนี้คือ skill หนึ่ง โคตรสวยนะครับถ้าฟันเนี่ยหนึ่งสองสามสี่สี่หนึ่งสองสามสี่สี่จะเป็นการพุ่งเนาะโอเคเดี๋ยวเรามาดู วี สอง กันดีกว่าว่า วี สอง เนี่ยจะ เป็น V V แบบไหนนะครับเขาเรียกอะไร skill แบบไหนเออมาดูที่การฟันนะครับการฟันเนี่ยไม่เปลี่ยนแปลงนะครับหนึ่งสองสามเอาเอาไหม หนึ่งสองสามสี่สี่ก็เหมือนการพุ่งนะครับโอเคมาดู skill Z กันดีกว่านะครับ อ๋อว้าว คือ skill Z ถ้าชาร์จเนี่ยจะเป็นการพุ่งใช่ไหม โอเคลองใหม่ลองใหม่ จะเป็นการพุ่ง อ๋อนี่ไง ชึบนี่ โอเคนะครับส่วน skill X X อะไร X จะเป็นการชาร์จเหมือนกันแล้วก็ฟันเข้าไปชึบ นี่โคตรเท่ถ้าไม่ชาร์จเนี่ย ก็จะไม่อันนั้นนะครับไม่ไม่พุ่งเนาะ โอเคผม สุ่มผลจะไปยังวะอ๋อสุ่มไปแล้วนี่ผมก็ลืมเก่งๆเนาะ โอเคนะครับผมคิดว่าไม่มีอะไรทำแล้วเอาเป็นว่าเดี๋ยวคลิปนี้ผมไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับใครชอบกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ โอเคผมไปละบ๊ายบายไม่รู้ว่าคลิปนี้จะตัดมาได้เท่าไหร่นะครับเพราะว่าน่าจะน้อยอยู่แหละนะครับ ไปแล้วผมจะ ไปแล้วเออนะครับ